สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง ตอนนี้ยังอยู่นาอยู่เนาะ ยังทันได้เมือเฮือน เดี๋ยวบ่าวสีสิพาเข้าไปเบิ่งแตงโมพี่น้อง แตงโมว่ายังหลายอยู่ว่ายังน้อยเนาะ หลายๆ คนก็ยังอยากฮู้ว่า แตงโมยังหลายอยู่บ่วะ กะยังหลายเนาะพี่น้อง แตงโมกะไปขายสองเทื่อสามเทื่อมื้อนี้ไปขายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือสิเป็นแตงโมเนาะ อันนี้สิเป็นขายหมากละ 1,000 เนาะ 1,000 กีบ อันนี้สิเป็นหมาก 20 บาทพี่น้อง หมาก 5,000 หมาก 5,000 5,000 พี่น้อง อันนี้ประมาณเนาะ หมาก 5,000 หมาก 20 บาท อันนี้ก็สิเป็นคู่ 20 บาท เป็นหมากใหญ่หมากน้อยเนาะ ประมาณนี้ ยังบ่เบิดอีกพี่น้อง นี่เจนี่อีกเนาะ แตงโมก็ประมาณส่ำนี้แหละ หมากใหญ่หมากน้อย ตามราคาเนาะ หมากใหญ่ก็ขายแพงจักหน่อย แพงก็บ่แพงนะ หมาก 5,000 หมาก 20 บาท แพงสุด 40 บาท ที่ได้จักหมากนี่ 40 บาท หมากน้อยนี่สิเป็นคู่ คู่เท่าไหร่แม่หมากน้อยเนี่ย น้อยอยู่แจเนี่ยคู่ 5,000 บ่ หรือว่าสามหมากห้า
สามหมากห้า
อันนี้สิเป็นสามหมากห้าพี่น้อง สามหมาก 20 บาทเนาะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้อง ที่เพิ่นฝากเงินมาซื้อแตงโมเนาะ ฝากเงินมาซื้อแตงโมให้ไป ให้คนเฒ่าคนโอเพิ่นว่าเนาะ แบ่งปันกันเพิ่นว่า แต่เพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อออกเสียงหรอกเนาะ เฮาก็ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆ เนาะพี่น้อง ที่ซื้อแตงโมซอยอุดหนอกอุดหนุนเนาะ ที่ซอยอุดหนุนบ่าวสี ก็ขอให้เจริญทางด้านการงาน ขอให้เฮงๆ รวยๆ เนาะ ก็แตงโมที่เฮาเก็บไว้ที่เพิ่นซื้อก็เฮาปะไว้รถนะพี่น้อง ว่าแตงโม 500 บาท สิได้ส่ำใดพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลย อันนี้ก็สิเป็นรถหาเงินของบ่าวสีพี่น้อง รถตุ๊กๆ พี่น้อง รถตุ๊กๆ พี่น้อง รถตุ๊กๆ ครับ อันนี้สิเป็นแตงโมพี่น้อง แตงโม 500 พี่น้อง ซื้อ 500 ก็ได้ประมาณส่ำนี้แหละเนาะ ซื้อ 500 บาทพี่น้อง เพิ่นฝากเงินมาให้เนาะ ซอยอุดหนุนบ่าวสีเพิ่นว่า ได้หลายพอสมควรเติบเนาะ เดี๋ยวบ่าวสีก็สิเมือแจกอยู่ในงานบุญพี่น้อง มื้อนี้ก็มีงานบุญแจกพอดีเนาะ บุญแจกในบ้านน่ะเนาะ แต่บ่แม่นญาติพี่น้องหรอก แต่เฮาสิเอาหมากโมมาแจกพี่น้อง แจกให้ป้าๆ ลุงๆ หรือว่าหลายๆ คนเนาะ ที่มาร่วมงานบุญพี่น้อง ก็ไปติดตามรับชมกันเด้อพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มาฮอดเฮือนนะพี่น้อง <laughs> ป้าเดินทางมาเกิดเพื่อสิฮอดเนาะเพื่อสิฮอดเฮือน ก็ลนเติบ แตงโมก็ประมาณซ้ำนี้แหละ เดี๋ยวกะว่าสิลง แจกอยู่งานบุญพุ่นเนาะ ตอนนี้ก็ถ่าแม่ก่อนแม่ยังเอาขันมาอยู่พี่น้อง บรรยากาศ บ้านบ่าวสีพี่น้องกะเฮือนกะติดติดที่ๆกันนะเนาะ บ้านนี้แหละ ตอนนี้ก็ กำลังให้ซองหมากพี่น้อง <laughs> แตงโม
รู้แล้วอัดกู อัดได้บ่ถูมาเอาเนาะ
<laughs>
เออก็
เอาพี่น้องตอนนี้แม่กำลังสิแจกอยู่เทิงก่อนนะพี่น้อง
มาเอานะแม่บักมูไม่ตู้
มาออกโมเลย
มาเอาบักมูพี่เด้อพี่น้อง
มาแจกเนี่ยบ่อยากไล่บ่เนี่ย แม่กำลังสิใส่ธงถ่ายพี่น้อง <laughs> โอ้ยบัดนี้ เฮ้ยเด็กน้อยเขามาเอาบ่น่ะ
เอาเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อ
เพิ่นให้ซื้อมาแจก
ขอบมุกขอบใจหลายให้ร่ำให้รวย
ใส่ถุงมา
เฮ้ยมาเอาเฮ้ยมาเอาบ่น่ะ
กำแพง
คุณยายนี่
ขากล้องเลย
เอามาใหญ่แล้ว
เอามายาย
เออมาเอาเด้อ
มาแม่บักมูนี่มา
คุณยายใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อหมูโม่ยายคน
พอแจกยายกันกินแล้วแหละ
มาปัด
ใจละลายให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวย
นี่กำลังเอิ้นเด็กๆมาเอาพี่น้อง
เอา เมานะ ขอบใจขอบใจไอ้สี ขอบใจเด้อเออเอาให้หมอนั่น ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
เออ เอาแม่คำแพง
กำแพงก็มาเอาวะแจกอยู่เพื่อนกับพี่น้องได้แต่ยังคอยลงบุญมานี่เนาะ <laughs> คุณยายเพิ่น แล้วก็สิคอยลงไปให้อยู่งานบุญเพิ่นมานี่เนาะ
แม่งูนี่ สิทองเพิ่นซื้อนี่ เออ
นะฮะก็สิลงบุญเพิ่นมาเนาะสิ ลงไปยายอยู่บุญเนาะวันนี้ก็ไปพ่อกันตอนนี้ก็ได้ลงมาฮอดงานบุญเนี่ยเนาะ แต่ก็ยังบ่ได้ฮอดเลาะหรอก เดี๋ยวก็ เดี๋ยวสิเอิ้น เอิ้นอันเขาเจ้าเพิ่นมาเอาเนาะพี่น้อง มาเอาแตงโมเนาะ พี่น้องตอนนี้กับแม่ก็กำลังสิ เก็บแตงโมใส่ถุงไว้เนาะเวลาแบบเขาเจ้ามาแบบจับเอาจับเอาเลยเนาะแต่ง่าย ก็ให้ผู้ละมากละลายแหละ
ปันกันแบ่งกันกิน
แบ่งกันกินเดี๋ยวมันสิบ่คู่กันเนาะคนก็หลายได้มาในงานบุญนี่
แต่มันเข่าบ่ฮอดบุญ
แม่นเฮาก็เลยจอดอยู่นอกเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เข้าไปจอดอยู่ในเพราะว่า
เข่าบ่ได้
เข้าแล้วยันออกบ่ได้เนาะ
บ่เชื่อกัน
<laughs> เพราะว่าเขาเจ้าเพิ่นก็ ขายก็เต็มทางเลยแล้วก็ บ่สีก็ ขับรถยังบ่เคมเลยเนาะรถไถก็ <laughs> เนาะพี่น้อง <laughs> แล้วว่าเอิ้นใส่กันนี่ มาเอาแม่ว่าแตงโมว่ะเพิ่นว่า ย่างกายไปซื่อเนาะ
ยังบ่จักว่าบ่จักว่า
คันว่าของฟรีนี่ยันสีกลับคืนมาเอาอยู่จัง นี่ว่ามาเอาแม่แตงโมว่ะเพิ่นยังบ่ฮู้เลยว่าแจกฟรีนะ
ว่าให้ซื้อซอย
เพิ่นว่าให้ซื้อแล้ววะ
เพิ่นบ่อยากซื้อ
แล้วบ่อยากซื้อคันว่ากินฟรีนี่ยันเอาอยู่เบิ่งทรงนี่ <laughs> พี่น้องตอนนี้ก็ฝนกำลังสิตกเนาะ <laughs> มาแม่มาแม่มาเอาของฟรีนี่
เอาคลิปให้เอาคนงามเลย
อ้าวให้ถ่ายเอาได้เนาะ เอาแมงมูนี่
อ่ะ คนบริจาค
บริจาคตอนมาก่อนกว่านี่
เอามาก็เอาไว้เอา
เอาไว้รถจนไหนเบิดเลยฮะ <laughs> จนไหนเบิดเลยฮะ
ขอบอกขอบใจหลายๆเด้
เออ
อให้ซื้อง่าย
ขอบใจเด้ อ
คนที่เอาเมื่อบุญเอาไปบริจาคบุญแน่
ขายดี ขอให้มีความสุขต่อไปภายหน้าโลกาไข่หนีไก่เว้นห่างเด้อ
อันนี้ก็ สาธุเนาะ
เงินก็ให้ไหลมากองทองก็ให้ไหลมาเข่า เต็มกระเป๋าเดือดยายคือจากน้ำอ่างหน้าคือจากป่าอ่างต้นไปเรื่อยอยู่บ่เศร้า
นั่งบักมูนี่เอา ไอ้สีเพิ่นชื่อมาบริจาค
<laughs> โอ้ยว่าให้ว่าหลายนี่แต่อยากแถมให้อีกแค่นี้
เว้าแล้วก็เว้ายืนเว้าบนมือก็ได้ดอกอันเว้านะ
เออแค่บอกป้าไว้ไหนไอ้ฉันนั่น
เอาผ้าไว้ก่อนกัน
ฉันกระผักมันยังก็ได้มันเมื่อกะจังเอา
เมื่อจะเอา บ่าวสีทองเจ้าแนวซื้อบางม่วงบางโม่บริจาคพี่น้องเอ้ย
เอาแม่งูเอาแม่
โอ้ยบางมูบริจาคขอบใจผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมา
เอา
เรียนเรียนน้ำกันเรียนน้ำกัน
เอาแม่แม่ล่ะ
เอาแม่เอาแม่
ยังน้องได้ไปซื้อซอยมือนะ
มาเอาเด้อทางหน้าเด้อบักมูพี่น้อง
ซื้อยังหมดแล้วบ่เทื่อคนบริจาคนี่นะ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอาเงินให้บ่าวสีทอง
ขอบใจค่ะ
มาคนนั้นกันพี่น้อง
น้องมาเอาแน่ ไอ้แม่บักมูบริจาค
อ้าว
เอาแม่งูนะ
โอ้ย
เอาให้ซื้อให้เนี่ยเอาอัน
เอา จอด
ก็สีเพิ่น
ซื้อ
เอาแม่มาเอาแม่
เอานั่ง พูดว่าเด้อครูบอกมันครูรังมาแต่
ฮะ น่านมันเลย
ฟันกัน
คือมาขายดีแท้พี่น้องคือมาขายดีแท้วันนี้
ทางเนาะ
อย่ามาแต่ลำทางนำได้กะ เพื่อลงมาหอดบุญเนาะ
เออ
เพื่อลงมาหอดบุญไว้จะ
ปันกันว่าผู้มากผู้ใดคนน่ะ
อย่ามานำทาง ผ่านการพูดละมากพูดอะไรนั่นแหละ
ขอบมกขอบใจหลาย
คนก็ลงมิดเลยพี่น้องวันนี้
ใจเด้ออยู่
ปันการ
มาเอามาเอามาเอา
มาเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อ แล้วผู้ละหน่วยละหน่วย
อ้าวร่ำรวยร่ำรวย
ปันพูดละหน่วยพูดอะไรละ งานสิพ่อกันพ่อมันนี่ สิพ่อกันแท้มันนี่ โอ้ตะกี้เงียบสมอยอยู่
ผู้ละหน่วยเพิ่นว่ามันบ่คู่กัน
โอ้พี่น้อง
ให้หั่งให้มีต่อไป
โอ้ใกล้แล้วเนาะใกล้สิเบิดแล้วนี่
ขอบใจขอบใจ
โดยเลย
นั่งอันนี้เพิ่นสิไปบุญ
อันนั้นอยู่ในกระสอบนะสิเอา ฮะใกล้สิเบิดแล้วนะให้เรา จังหมายจังไรนะ
โชคมันโชคมัน โชคมันเด้อ
โอ้ยสาธุ
บ่เคยพ่อที่ปีที่ ขอบใจละลาย เพิ่นว่าจะเอาไปให้มานนำ
คือบ่ให้กันอยู่เด้อขอบใจหลายเด้อ
อันก็พูดละหมากพูดอะไรเนาะ บ่อยากพ่อกันพี่น้อง
บ่ได้ออกนะ
พี่น้อง นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวซองมากเอาให้เบิดรถนะ เอาให้เบิดรถ อันนี้ของเพิ่นเพิ่นมาฝากไว้ คนก็ลงมิดเลยพี่น้องมันนี่ ผู้คนกำลังมาแซวแซวเนาะตะกี้ก็มิดสมอยอยู่ <laughs> ยังบ่ฮู้เราบ่ได้เนาะ โอเคพี่น้องว่าสิเอาเข้าไปซอยอยู่ในงานบุญกับเบิดพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ซอยซ้ำติ
บ่ได้ซอยซ้ำเอาว่าย่างมาว่าสิบ่ให้ก็บ่คือได้ให้เบิดเลยซะเนาะ โอเคพี่น้องสังกะภาพบรรยากาศไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ กาขอบใจที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสีพี่น้อง โอเคพี่น้องสบายดีฝนก็ตกกันเนาะพี่น้องเนาะมืดฟ้ามืดฝนมาเด้ สบายดีพี่น้อง